สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ บิ๊กป้อมร่ายยาว สิบ นาทีชี้นายกบริหารงานผิดพลาด ปล่อยบุคคลในครอบครัวครอบงำ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาเป็นประธานการประชุม พิจารณาเรื่องด่วนญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล เสนอโดยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคณะจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อภิปรายเป็นคนที่สองต่อจากนายณัฐพงษ์ ว่า ตนพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านพร้อมด้วยสสพลังประชารัฐ ได้เข้าชื่อเสนอญัตติอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายก เป็นผู้มีพฤติการอันอาจไม่ไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกได้อีก ประเด็นแรกการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจผิดพลาดล้มเหลว วันนี้ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสเกิดปัญหาทุกข์ยากทุกหัวระแหง ปัญหาปากท้องไม่ได้รับการแก้ไขอย่างที่รัฐบาลให้คำมั่นสัญญา พนักงานถูกเลิกจ้างบริษัทห้างร้านปิดกิจการจำนวนมากการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดผิดที่ผิดทาง ประชาชนเกิดปัญหาหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบหนี้ครัวเรือนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาข้าวโพดข้าวมันสำปะหลังราคาอ้อยปาล์มน้ำมันตกต่ำตลาดหุ้นดำดิ่ง เศรษฐกิจไทยมืดมน รัฐบาลกลับนิ่งเฉยไม่มีมาตรการใดๆมาแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชน จริงๆตนพยายามเอาใจช่วยนายกให้แก้ปัญหาปากท้องประชาชนให้สำเร็จเพราะเห็นว่านายกเคยบริหารด้านธุรกิจมาก่อน คงมีประสบการณ์มาช่วยประเทศได้บ้างแต่ปรากฏว่านายกไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ซ้ำยังถอยหลังไปอีกทำให้ จี ดี พี ของไทยรั้งท้ายให้กลุ่มประเทศอาเซียน ที่สำคัญตัดสินใจผิดพลาดขาดความรู้ความเข้าใจทางเศรษฐกิจ ด้วยการตัดงบประมาณนับแสนล้านบาทที่ควรจะอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจ แต่นายกกลับเอาเงินก้อนนี้ไปแจกเงินหมื่นทั้งที่ธนาคารโลกและ ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาเตือนแล้วว่าการแจกเงินหมื่นไม่ได้ผล ควรกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการต่างๆแทน หากนายกได้ศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างรอบคอบในทุกด้าน วันนี้คนไทยคงไม่ลำบากทุกปากท้องอย่างแสนสาหัสนายกจะพาประเทศให้รอดพ้นได้อย่างไร ประเด็นต่อมาตนห่วงประเทศชาติอย่างมากและไม่สบายใจต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงคือเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่วันนี้ท่านพาประเทศสู่ความเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนและทรัพยากรทางทะเลมูลค่ามหาศาล ที่น่าเศร้าใจลูกเรือของไทยที่นายกรับปากจะนำกลับมาแต่ผ่านมาสี่เดือนแล้วก็ยังไม่ได้กลับมา ในฐานะที่ตนทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดชีวิต เป็นผบ.ทบ.เป็นรองนายกด้านความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทราบดีว่างานมั่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆจำเป็นต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจและประสบการณ์ในหลายมิติอย่างมาก เห็นใจนายกที่ต้องเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องที่ไม่มีประสบการณ์แต่เรื่องความมั่นคงของชาติสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศชาติไม่ใช่เวทีที่จะให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือได้ ประเด็นที่สามการบริหารงานของนายกโดยเฉพาะกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร รัฐบาลพยายามผลักดันเปิดช่องให้มีการทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ขอย้ำว่ากาสิโนจะนำชาติไปสู่ความหายนะอันตรายอย่างที่สุดจะทำให้สังคมอ่อนแอ ทำให้เกิดธุรกิจสีเทาตามมาอีกมาก ทุกวันนี้การปล่อยปละละเลยส่งผลให้ไทยกลายเป็นแหล่งฟอกเงินธุรกิจสีเทาปัญหายาเสพติด อาชญากรรมและพนันออนไลน์มากมาย อีกประเด็นคือนายกขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ ท่านได้ทำนิติกรรมอำพรางยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เรื่องการถือหุ้นอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับ ทั้งที่รู้ว่าเป็นที่ดินธรณีสงฆ์ไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิด ปล่อยให้บุคคลในครอบครัวมากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ การที่บุคคลในครอบครัวของนายกได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าและบุคคลในครอบครัวของนายกทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรค สอบไปในทางครอบงำหรือไม่เรื่องนี้ขอให้เป็นไปตามการตรวจสอบขององค์กรที่ตรวจสอบต่อไป ผลจะเป็นอย่างไรประชาชนจะตัดสินเอง ทั้งหมดที่กล่าวไม่ได้กล่าวหาด้วยอคติแต่ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกประการสสของพลังประชารัฐอีกสี่คนจะเสนอรายละเอียดต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านโดยเฉพาะนายกและประชาชนทุกคน ผมพูดไม่เก่งอาจไม่กระฉับกระเฉงเท่าตอนเป็นหนุ่มๆผมจึงใช้ใจบันดาลแรงบริหารประเทศสำเร็จมาได้หลายอย่างส่วนนายกเป็นคนหนุ่มสาวบริหารประเทศด้วยสติปัญญา มีความอ่อนน้อมแต่หนักแน่นในหลักการยึดประโยชน์ของประเทศมากกว่าครอบครัวและพวกพ้อง ประชาชนจะชื่นชมและยอมรับท่านเองโชคดีครับพลเอกประวิตรกล่าว จากนั้นสสได้ปรบมือขณะที่นายวันนอร์บอกว่าไม่ต้องปรบมือ นายกลุกขึ้นมาชี้แจงโดยระบุว่าเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีทางสมาชิกฝ่ายค้านขึ้นมาอภิปรายในประเด็นต่างๆต่อจากนี้อีกหลายคน ตนพยายามจะตอบทุกหัวข้อเพื่อให้มีความสบายใจเกิดขึ้นสำหรับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสมาชิกอาวุโส ตนได้ฟังท่านพูดซึ่งจับเวลาสิบนาทีอยากบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดไม่เป็นความจริงขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตการอภิปรายเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ